ตัวอย่างของวันนี้นะครับเป็นรถยนต์มิตซูบิชิ mirage นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถสีแดงสภาพที่เดิมเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะซื้อให้พ่อแม่ใช้ให้ลูกให้เมียขับไปทำงานไปโรงเรียนได้หมดเลยนะครับเป็นแอร์แบ็คคู่ปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless ภายในสวยสะอาดเบาะหลังพับได้คานหน้าคานหลังเดิมสนิทเลยนะครับนี่ดูห้องเครื่องครับยางสวยเลย ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับต้องบอกว่า BigChorn รถบ้านขายไม่ถึงแสนอยู่แล้วครับใครหาร
รถใช้งานอยู่ราคาไม่ถึงแสน กดดูคลิปนี้ให้จบครับ และไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ๆ FC BigChorn รถบ้านนะฮะแล้วก็คนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้เนี่ยแล้วก็ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ยังไงฝากกด Subscribe BigChorn รถบ้านทุกช่องทางไว้เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาขายรถยนต์ Mitsubishi Mirage นะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง1,200นะเป็นตัว GLS นะฮะเป็นตัว Push Start กุญแจ keyless แล้วก็เป็นจอ Navi ด้วยนะฮะดู DVD ได้นะครับ ดูแผนที่ได้นะฮะแต่แผนที่สมัยนี้มันคงไม่จำเป็นแล้วล่ะนะฮะเราดูในมือถือเอาละครับสำหรับคันนี้นะผมจะมาขายให้กับ FC นะครับในราคาโคตรถูกเลย เอาบอกเลยกัน 89,999 บาทขายสดนะครับไม่ได้จัดแนนรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับรถไม่เคยชนหนักเลยเอาละครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม BigChorn รถบ้านทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมนะครับ Creator ครับเพิ่งได้ปรับเป็น Creator นี่เองนะครับก็ใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับก็จะมีรถราคาตัดนะครับหรือว่ารถที่ผมลงก่อนที่ผมจะเก็บงานเนี่ยเผื่อคุณผู้ชมหารถราคาไม่แพงเนี่ยก็จะได้รถราคาแพงจริงๆครับแต่ว่าต้องไปเก็บงานเองนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเอาละครับก็กลับรับชมคันนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ทุกช่องทางวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคันนี้มาพร้อมกันครับ 89,999 บาท เอาละฮะสำหรับรายละเอียดของรถยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ Mitsubishi Mirage นะฮะปี 2012 รุ่น 1.2 GLS นะฮะตัวนี้จะมีตูดเป็ดนะฮะอยู่ด้านบนด้านหลังนะคันนี้ใส่ล้อแม็กขอบ 15 นะ TE 37นะครับใส่ท่อ 1 ใบนะติดฟิล์ม ทะเบียนคอละคังสศลา9907นะทะเบียนดูดีนะหมวดคอละคังนะสีสันตัวรถเนี่ยมีริ้วรอยนะครับแล้วก็รถไม่เคยชนหนักเลย นะมีกันศาสตร์ให้ด้วยนะนี่พิเศษ มันแพงเพราะอะไรรู้ไหมแพงเพราะไอ้นี่นะฮะปีกนะของ rare item เลยนะมีปีกซ้ายขวาเลยอันนี้ผมไม่อยากถอดนะมันน่ารักดีนะแล้วก็มีเข่าด้วยดูคุณผู้ชมดูดิ มีเข่าด้วย <laughs> นะอ่ะมาดูกันริ้วรอยนะนี่มีพวกรอย พวกหินดีดใส่นะอันนี้มีรอยขี้นกรอยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้มี ตัดหมอกด้วยนะครับตัดหมอกติดหมดเลยนะไฟตรงไฟตาก็ดูดีใสๆเลย กระจกมองข้างพับได้อันนี้เป็นรอยปาดนี่ยึดตรงนี้มาจากเจ้าของเก่านะผมไม่ได้แกะมันแล้วก็มีฝั่งนี้นะครับ นี่สีอันนี้เดี๋ยวผมขัดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะนี่กุญแจ keyless นะ นี่รอยล็อกนี่กดล็อกนะนี่กุญแจอยู่นี้กุญแจอยู่นี้ นี่ผมกดล็อกกุญแจมีทั้งหมด2ดอกเลยนะครับ ผมกดอีกทีนึงก็จะเป็นปลดล็อกนะฮะ เป็นไง นี่ปุ่มสตาร์ทนะ ดูสีสันริ้วรอยรอบคันก่อนเนี่ยจะมีตรงนี้อีก นะครับสีเนี่ยก็มีริ้วรอยไปตามสภาพนะ 89,999 บาท นะครับคุณผู้ชมมาลองขับจนกว่าจะพอใจ นะ ตั้งศูนย์ตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะภาษีก็หมด 16 ตุลาซื้อไว้หัดขับซื้อให้ลูกไปโรงเรียนได้นะ ราคานี้ แอร์แบ็คคู่ด้วยนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเครื่องกันก่อนเลย มาฮะห้องเครื่องคานหน้านี่เดิมเลย อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะมันหักตอนแรก คานเดิม สนิท นี่แต่เบนซ์ซะด้วยนี่ดูกาว เห็นไหมเม็ดอาร์ข้าง นะครับ นี่ฝาเดิมมก นี่ดูซับในทางนี้ โอ้ ABS ดูดิดูกาวเกิมนี่เดิมหมดเลยรถพวกนี้มันทำมาแบบ มันคือเป็นอีโคคาร์นะมันทำแบบง่ายๆนะครับแล้วกองเกินก็ไม่สั่นนะคือสั่นบ้างเลยแต่สั่นน้อยนะแต่ไม่มีผลนะครับแบตเบิดใหม่หมดเลย นะ แห้งหมดนะเอาละเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในนะครับไป ครับคุณผู้ชมมาดูกันที่ภายในนะคันนี้เนี่ยภายในสวยเลยนะตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับเบาะเดิมๆเลย นี่ รถเดิมหมดเลยนะ นี่เห็นไหม พรม เดิมพรมเดิมๆเลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะนี่ผมจะสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูนี่เลขไมล์170,000ไมล์170,000ไมล์แท้แอร์ออโต้ กล้องหน้ารถ นะม่านบังแดดหลังคา ผ้าหลังคาสวยสะอาดเบาะหลังพับได้นะ นี่ผมเดิมๆอยู่หมดเลย นะฮะนี่อันนี้ติดเสริมมาด้วยนะที่วางแขน ฮะ นี่พรบถ่ายมันเครื่องมาแล้วนะ นี่อีกทีก็176,000เลยอันนี้170,000ถ้วนๆนี่จอ นะ มันจะเจอแสงมันก็จะอย่างเงี้ย นะครับแต่แอร์เย็นเจี๊ยบแอร์ออโต้ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่วางแก้วตรงนี้ติดซ็อกเก็ตเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่เสียบของกล้องนะอันนี้ก็ช่องสามารถเสียบได้แบบทันสมัยหน่อยนะไม่ต้องใช้ตัวนั่นแหละอันนี้ที่เสียบกุญแจ ที่วางแก้วมีให้นะซ้ายขวาเลย นะครับ ดูดีนะเนี่ยดูมีใส่ของตรงนี้อีกด้วยซื้อไปหัดขับอะไรได้หมดนะครับตัดหมอกอะไรต่างๆใช้ได้หมดเลย นะฮะเดี๋ยวลองปรับแอร์สิ นี่ปรับแบบไม่ออโต้หรือจะปรับออโต้ก็ได้นะครับแล้วก็ปรับมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวมันก็จะเร่งมันเองเร่งละ นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกัน มาฮะนี่ดูโครงสร้าง ผมจะซูมให้ดูนะนี่ โอ้โหราคานี้8999โอ้โหจะให้มันขนาดไหนนะ มาลองขับเถอะนะ ทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับ นี่ตัวเบาะสะอาดผมเพิ่มนี่เดิมๆเลยนะ ตรงนี้ ไม่มีหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมนี้ยังไงมันก็ไม่เปียก นะ นี่ สอนเป็นไงสอนอยู่เดิมครบหมดเลยนะครับอ่ะมา มีตรงที่เปิดจับมือเปิดประตูหลังนี่ตรงนี้จะมีด่างๆหน่อย นะครับ นี่มีปีกผมชอบตรงปีกมากเลย ช่วงท้ายนะครับ โอ้โหเดิมๆเลยนี่ฝาท้ายมีถอดทำสีนะเนี่ยมา โอ้นี่ฟิล์มข้างหลังมีเหี่ยวหน่อยนะ นะฮะ ตามสภาพนะ <laughs> คุณผู้ชมบอกโอ้โหเฮ้ยเยอะจังวะไม่รู้นะเยอะไม่เยอะผมไม่ใช่คนตัดสินใจนะครับผมก็เป็นคนแค่ซื้อมานำเสนอนะนี่ รถเดิมๆไม่เคยแก๊สเลยนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือ นะครับล้ออะไร นะฮะตัวแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะรุ่นนี้แม่แรงอยู่ตรงนี้ แม่แรงอยู่นี่ โอเคนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูการขับขี่นิดนึงก่อนนะก่อนที่จะมาสรุปกันครับ เอาละครับ mirage คันนี้นะฮะการขับขี่นะโอ้ขับดี นะพวงมาลัยดูสวยนะครับไมล์170,000แท้ๆ นะครับแล้วก็ภายในดู ใช้ได้เลยนะฮะ ปุ่มสตาร์ทแอร์ออโต้ตัวนี้เป็นตัว Navi นะเป็นตัว GLS นะครับมีตัว ตูดเป็ดหลังนะครับข้างบน นะฮะ นี่เร่งหน่อย โอ้โห ศูนย์เสริมตรงหมดเลยนะครับ นะ เอาละใครจะซื้อไปหัดขับทำอะไรก็ได้หมดเลยนะฮะนี่แอร์แบ็คคู่ปลอดภัยนะมีกล้องหน้า นะฮะไว้บันทึก ตัวเสียบซ็อกเก็ตชาร์จแบตชาร์จบุหรี่นะไม่เสียนะนี่ติดเพิ่มมานะครับสามารถใช้งานได้กุญแจรีโมท2ดอก keyless เอาละครับไปดูกันช่วงต่อไปกันเร่งหน่อย เอาละคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับคันนี้ถูกใจนะก็โทรมาได้นะครับ 085-441-8189 นะครับกับราคา 89,999 บาทนะได้รุ่น เขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับแอร์แบ็คคู่แอร์ออโต้จอ Navi นะฮะอันนี้เป็นล้อแม็กคันนี้ข้างหลังเป็นสปริงโหลดนะครับอาจจะ ขับดีกว่าปกติแน่นอนนะไม่โยนผมกล้าพูดได้เลยขับเร็วๆนี้ไม่มีโยนไม่มีเหมือนไม่เหมือนรถเดิมๆอ่ะ นะครับก็เจ้าของเดิมก็ค่อนข้าง รู้จุดนะครับจุดอ่อนต่างๆของมันนะครับก็เลยได้ทำการอัปเกรดนะครับสปริงโหลดเป็น H&R นะ เอาละครับก็โทร 085-441-8189 นะครับดูได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานรับได้ถึงทุกรุ่นด้วยนะครับวันนี้BigChorn รถบ้านขอตัวลาไปเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะสวัสดีครับ